ここで決めます。あなたの絆をこの手に。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ Rezero ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
あなたのためなら私はどこまでも強くなれます。一緒に頑張りましょう。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Princess Connect Re:Dive เวอร์ชันญี่ปุ่นกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ แน่นอนมาพร้อมกิจกรรมใหม่นะ นั่นก็คือกิจกรรม Remember นั่นเองนะครับ และช่วงนี้นะครับมันก็เริ่มเขาดาวครบรอบวันเปิดเกมของเกม Princess Connect Re:Dive เวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วนะ ซึ่งตัวเด่นของอีเวนต์ในรอบนี้นะครับก็จะเป็นพวก Pekorine นั่นเองครับที่สำคัญ Pekorine ที่มารอบนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นแบบ limited ด้วยนะ ไปส่อง skill มาคร่าวๆแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโหดมากๆนะสำหรับในวันนี้นะครับ แน่นอนผมก็จะพาเพื่อนๆครับมาส่อง skill ของ Pekorine ตัวใหม่นะครับ พร้อมกับเปิดกาชาด้วยเลยนะ เพราะว่าคะแนนตัวนี้นะครับผมไปส่องเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแล้ว คะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับอยู่ที่ 9.3 เต็ม 10 นะ ถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดู Pekorine ตัวใหม่กันเลยครับ โหดูครับอลังการเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเอฟเฟกต์นี่จัดเต็มตลอดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยดีกว่า ก็ความสามารถไม้ตายนะครับ Overlord Strike นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูด้านหน้า 1 เป้าหมายนะครับด้วยความแรงมากพิเศษได้นะ และท่าโจมตีของ Pekorine ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีเงื่อนไขอยู่ครับ ขึ้นอยู่กับค่าพลังของ monster ที่เหลืออยู่ขณะนั้นนะสำหรับ monster นะครับถ้าเกิดมีเลือดเกิน 50% นะครับขณะที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ Pekorine จะสามารถเพิ่มอัตรา Gen TP นะครับเล็กน้อยให้กับสมาชิกทุกคนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป้าหมาย monster เนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะ ก็สำหรับอัตรา Gen TP ถ้าเลือดศัตรูนะครับเหลือเกิน 50%เนี่ยจะสามารถเพิ่มให้ทางทีมได้ 5 หน่วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ระยะเวลามันเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 18 วินาทีนะ แต่ถ้าเกิดศัตรูเลือดไม่ถึง 50% นะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเกือบครึ่งเลยนะ เพราะว่า damage ปกตินะครับมัน 94,000 ใช่ไหมถ้าเกิดเลือดไม่ถึง 50%เนี่ยเพิ่มไปอีก 50,000 กว่านะครับ ต่อมาท่าที่ 2 นะครับ Limiter Override นะครับ Pekorine นะครับจะสามารถฟื้นพลังชีวิตของตัวเธอเองได้นะ ซึ่งการฟื้นฟูเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ heal ทีเดียวจบนะ เพราะว่าจะเป็นการ heal แบบ regen นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีกว่า heal แบบทีเดียวจบนะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถสู้ได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับ นอกจากนี้ผลของท่านี้นะครับมันจะคิดตามศัตรูที่มีเลือดเหลือเยอะที่สุดในขณะนั้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดมี 5 ตัวนะครับ ตัวไหนเลือดเหลือเยอะสุดเนี่ยผลของท่านี้มันก็จะคิดตามตัวที่เลือดเหลือเยอะสุดนะ คือถ้าเลือดเกิน 50% นะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแบบมากนะครับพร้อมกับอัตรา critical ปานกลางให้กับสมาชิกทุกคนในทีมได้นะแต่ว่าถ้าศัตรูที่เหลือเลือดมากที่สุดนะครับเลือดต่ำกว่า 50% มันจะเปลี่ยนนะครับเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีแบบมากพิเศษให้กับทุกคนแทนนะครับสำหรับอัตรา gen พลังชีวิตนะครับก็อยู่ที่ 2,381 หน่วยนะแล้วก็ถ้าเกิดเลือดมากกว่า 50% เนี่ยทั้งทีมจะได้ buff พลังโจมตี 4,032 นะแล้วก็อัตราคี50 หน่วยนะครับแต่ว่าถ้าเลือดไม่ถึง 50% จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 1752 หน่วยเลยครับและ skill สุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น skill โจมตีนะครับจะสามารถโจมตีศัตรูด้านหน้า1เป้าหมายนะครับด้วย damage กายภาพความแรงปานกลางนะพร้อมกับลดพลังป้องกันกายภาพศัตรูลงเล็กน้อยและถ้าเกิดศัตรูนะครับมีเลือดมากกว่า 50% ในขณะนั้นนะครับเปโกลีเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage กายภาพของตัวเธอเองแบบมากได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูมีเลือดน้อยกว่า 50% อยู่ในขณะนั้นนะครับจะเปลี่ยนเป็นฟื้นฟู TP แบบมากให้กับตัวเองแทนนะครับก็สำหรับท่านี้นะครับความแรงเนี่ยอยู่ที่ 24,526 นะสามารถลดเกราะป้องกันกายภาพได้ 90 หน่วยนะครับและ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพของตัวเองเนี่ยเพิ่มได้ถึง 6,720 หน่วยนะถ้าเลือดศัตรูมากกว่า 50% นะครับแต่ถ้าศัตรูเลือดน้อยกว่า 50% นะครับจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มเกจ TP ตัวเอง 350 แต้มแทนนะก็สำหรับท่านี้นะครับถ้าลดเกราะเนี่ยมันอยู่นาน 12 วินะ ส่วนผล buff เนี่ยอยู่ถาวรนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับท่าที่ 2 ท่านี้ก็เหมือนกันนะตอนที่ศัตรูเลือดมากกว่า 50% นะครับมันจะอยู่แบบถาวรนะครับอยู่จนจบ fight เลยนะแต่ว่าผล buff ตอนที่เลือดต่ำกว่า 50% มันจะอยู่เพียง 12 วิเท่านั้นนะและสุดท้ายครับ Passive นะครับ Invisible Energy นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเมื่อเริ่ม fight ต่อสู้ได้นะครับก็สำหรับเปโกลีนตัวนี้นะครับหลังจากที่เราดู skill ทุกอย่างแล้วนะครับผมบอกเลยตัวนี้เนี่ยมันควรจะเป็นตัวที่เริ่มสู้ตั้งแต่ต้น fight นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันจะโหดได้มันจะต้องทำการ set up buff ให้กับเพื่อนๆก่อนนะผล buff ตอนที่เลือดศัตรูมากกว่า 50% เนี่ยมันจะเป็นผล buff ที่อยู่ถาวรนะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถสู้จนเลือด monster มันต่ำกว่า 50% ได้นะครับตอนนั้นเนี่ย damage ที่ออกมาเนี่ยมันจะเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากๆนะครับเพราะว่าผล buff ตอนที่เลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอีกโคตรโคตรเยอะนะสำหรับหน้าที่ของเปโกลีนตัวนี้นะครับเธอจะอยู่โซนด้านหน้านะครับเป็นตัวละคร Attack Buffer นะครับคือไม่ใช่ตัวละคร Attack จ๋านะ buff ทำให้ทีมเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะครับแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็มี damage ด้วยนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับมันเป็นตัวละคร limited นะแล้วก็ถ้าดูจาก set skill แล้วเนี่ยผมว่าเขาทำมาเพื่อตีบอส clan battle โดยเฉพาะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเน้น clan battle ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ไม่ควรพลาดนะแต่ว่าใครที่จะเปิดตอนนี้นะครับก็ควรจะคิดดีๆด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะใกล้ครบรอบเกม Princess Connect redive แล้วนะไม่แน่ตอนครบรอบเนี่ยมันอาจจะมีตัวพิเศษนะครับออกมาอีกก็ได้นะก็ถ้าเกิดใครที่เพชรไม่พร้อมเนี่ยลองชั่งใจดูดีๆนะครับว่าจะเปิดหรือว่าจะข้ามนะแต่สำหรับผมแน่นอนต้องเปิดอยู่แล้วครับเพราะว่าเพชรของผมเนี่ยตอนนี้ก็เหลือๆนะ ขออย่างเดียวครับ ขอให้มันออกก่อนการันตีจะดีมากนะครับสำหรับ Pekorine ตัวนี้นะ โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะโดนกี่ roll นะสำหรับเพื่อนของผมนะครับที่เล่นด้วยกันมาเนี่ยเขาโดนไปทั้งหมด 53 roll นะ ถึงจะได้นะครับ Pekorine ตัวใหม่ เดี๋ยวดูว่าผมเนี่ยจะหนักกว่าเพื่อนหรือเปล่านะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดแบบตั๋วฟรีก่อนเหมือนเดิมนะครับ 3 2 1 ไปครับ เปิดให้ได้สีทองนะครับแล้วผมก็จะข้ามไปเปิดแบบ 10 ทีนะ
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค อันนี้ไม่ได้นะครับ รีมาจังนะครับ ไปต่อครับ ขอสีทอง ขอสีทอง ไม่โลภ ไม่โลภ
素敵な仲間が増えますよ。
ยังไม่ได้ เลซัง ไปต่อครับ ทองหน่อย ทองหน่อย
素敵な仲間が増えますよ。
ได้ไหม โอเค สีทองมาแล้วครับ นานากาจังนะครับ มา เดี๋ยวเราก็ย้ายไปเปิดแบบ 10 โลกันเลยนะ ไปต่อเลยครับ ฮึบ ได้ไหมเอ้ย โอเคครับ
おめでとうございます。
โอเมเดโตโกไซมัส ขอร้องอย่าหลุดเลทกี่ใบ โอเค ใบเดียวครับ ใบที่2มา ขอร้อง ขอร้อง Pekorine Overlord มาที โยริซังนะครับ 3 2 1 ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว halloween <laughs> โอเคซูซูนาจังนะครับ เวอร์ชัน halloween นะ
ハロウィンモードのうちも見逃せないんでやだ。
ได้อยู่ครับ ผมยังไม่มีนะตัวนี้ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ก็ไปต่อเลยครับ 3 2 1 ฮึบซูซูนาจัง halloween เนี่ย รู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะ
素敵な仲間が 増えますよ。
ใน Clan Battle นะครับ ผมก็จำ skill เขาไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ มา โอเค ไม่ได้นะครับวันนี้ โห เกลือมาก skip เลยครับ ขอร้อง ขอร้อง มาที Pekorine ฮึบ ได้ไหม ได้ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ตอนแรกนึกว่าจะได้ 10 roll แรกแล้วก็จบเลยนะ เอ้ย โอเคครับ มาแล้วครับ ใบลุงใบที่2นะครับ ใบที่5นะ ยูคาริซัง มิโซงินะครับ จินจัง มิยาโกะ และ เฮ้ย ได้ โอเค
全力超越。この力で絆をつなぎ直します。
เรียบร้อยครับ Pekorine Overlord เกตโตเย้ โอเค โห รอบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมเสียไปทั้งหมด 33 roll นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูฉากเปิดตัวแบบเต็มๆของเวอร์ชั่นนี้กันเลยดีกว่าครับ มา ก็มาดูกันก่อนเลยครับ ไป ขอชมหน่อยขอชมหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวแคล
全力超越。この力で絆をつなぎ直します。
โอ้โหบอกเลยเปโกลีนอย่างเท่นะครับเวอร์ชันนี้ เรียบร้อยครับตัวต่อไปเนี่ยแคลมาแน่นอนนะสำหรับตรงนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าแคลเนี่ยมันจะเป็นตัว limited ด้วยไหมนะครับหรือว่าจะ limited เฉพาะเปโกลีนนะ
あなたにどんなことがあってもずっと私が全力全開で守ってみせますよ。だって恋しちゃってるんですから。
โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมเนี่ย <laughs> ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะมีเพชรเหลือเปิดกาชาตู้หน้าอย่างแน่นอนนะครับแต่สำหรับตู้หน้านะครับถึงยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องรอดูอีกทีนะว่า 1 มันเป็นตัวละคร limited หรือเปล่านะครับกับ 2 ตัวละครเนี่ยมันน่าเปิดหามากน้อยขนาดไหนนะเพราะว่าถ้ามันเป็นตัว PVP เนี่ยผมก็อาจจะไม่เปิดนะเพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นแต่ PVE เป็นหลักนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะเปิดหาเปโกลีนตัวใหม่นะครับยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกันให้โดนไม่ต้องถึงการันตีนะจะได้มีเพชรไปเปิดตอนตู้ครบรอบ Anniversary กันด้วยนะครับโอเคคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。